สวัสดีครับ มาเอาอีกแล้ววันนี้ เอามาแอ่วผมแล้ว ตอนนี้จะไปแจกของวันเด็กแม่แจ่มครับ แวะซื้อของ เลย เลย <coughs> เดินทางครับ ไปกับสี่ห้าคน แม่เลี้ยงเดย์ พ่อเลี้ยงจอมเมาะ เพิ่มเติมคือสองหนุ่ม ตลาดหางดง ตอนนี้มาแวะกาดก่อน หาหยังกินกันเลย ไหนละ นี่ ตอนนี้ได้กับข้าวแล้ว หมูทอด หมูปิ้ง เอ้า ซองมาไหนละ เอาไป เจอกันข้างหน้า ไป เจอกันแม่แจ่มเลยครับ ฮะ
ขอฝากเค้กไปแจกละอ่อนเลย
อายา น้องแถมด้วยครับ ซื้อขนมไปฝากเด็ก
เจ้า
เจ้า ร้านขนมหางดง กาดหางดงมาเลย
ฝากไปแจกละอ่อนตวยนะเจ้า
ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับเนอะ ครับ โอเค เนี่ยได้เยอะแยะ ไป เจอกันแม่แจ่มเลยครับ แล้วเราอาจจะรีบหน่อย รีบหน่อย เรารอ เดี๋ยวเราเจอละอ่อนเราก็จะแจกเลย
ฮะ
อ๋อ
เสริมบารมี
ไป เจอกันแม่แจ่มเลยครับ และนี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราต้องมาสัมผัส เราจะต้องมาสัมผัสธรรมชาติ ที่สวยงาม ที่น้ำเยือกเย็น เย็นมากเลย อันนี้เป็นการแสดงของละอ่อน โรงเรียนบ้านแม่วากที่เรามา บริจาคสิ่งของเนาะ สิ่งของก็จะอยู่ประมาณ ตรงนู้นครับ พอประมาณ อันนี้พี่น้องบ้านเฮา น้องบ้านเฮา ใช่ นี่ละอ่อนนะ อะไร
ถ่ายคือพอมา ขึ้นไปถ่ายด้านบนขึ้นไปถ่ายด้านบนเฮ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ลาจบผูกสัมพันธ์สิได้วิชา ศาสดามหากษัตริย์ ร่วมมือใจกันแต่ประวัติเคยเสื่อมคลาย น้อมนำปรัชญาของท่านพ่อเศรษฐกิจพอเพียง อุทิศตนพัฒนาเมืองเมวะพัชไทยเจริญ
นี่ของฝากดู
พระเดินชมภูมิสัญลักษณ์ลือนาม
มีเสื้อผ้า ที่ก็ฝากมา
น้ำเงินงดงาม
เสื้อผ้า
สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน
ยารักษาโรค
ตาคือคุณค่าแห่งความสำเร็จ
ข้าวสาร
พระเกรียงไกรยิ่งใหญ่เราภูมิใจ
จะมีซอสข้าวสารพวก ข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋องกระป๋องนะครับปีนี้ นี่บรรยากาศ
น้ำเงินชมพูคือสัญลักษณ์
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้มีอุปการะคุณที่จะมา มอบของรางวัลให้กับ ทางโรงเรียนสำหรับวันนี้งานวันเด็กวันนี้นะครับเรียนเชิญครับ เซ็กไปลูกเซ็กไป หมดก่อนหมดก่อน
ตอนนี้อย่างอยู่บ้องครับตอนนี้ถ่ายรูปอยู่
ตอนนี้ถ่ายรูปอยู่ครับผม
อย่างเงี้ย
เอาแป๊บซี่ โอ้มาอยู่มาอยู่เอามานั่งเลยนั่งเลย เอากดไลค์เด็กๆกดไลค์
เยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่ร่วม
เด็กๆเด็กๆ
ทำบุญมาตัวนะครับ หมู่ฮาต๋ม CHANNEL ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว ก็จะเข้าสู่ การพักผ่อน ต่อไป เดี๋ยวท่านก็รอชมต่อ
เดี๋ยวจะมี
ไหนลูกไอ้ไปไหนละ
ทำไมนักเรียนไม่ว่าเยอะจังเลยลูก
วันนี้จัดกิจกรรมให้เด็กๆครับ
3 6 7
วันนี้วันเด็กตัว
ไอ้คนนั้นคนนี้ออกไปก่อนออกมานี่ลูก
แข่งฟุตบอล
ออกมานี่2 คนเลย เพราะว่าเตะ4 คนเป็นผู้รักษาประตู1 คน อ๋ออีกคนหนึ่งเอาลงไปลงไปลูก
เป็นได้ห้องเป็นโลมไงเป็นโลมบ่อป้อเนอะ อ้าวเป่ายิงชุบ
เอาละ
อ้าว
เอาละเอาละ เอาแม่ว่าสกัดที่หายเลย
ยิงไปแล้วไม่เข้าครับ
ภาคเรามาภาคสิหมอภาคไม่เป็น ยิ้มอย่างเดียวแล้วค่ะ เอาละหมายเลข16ไปแล้วไปแล้วไปไปไป ออกแล้วนะ
อ้าวออกหลัง
แรงมันเยอะเกิน
พวกเดียวกันอยู่ไหนลูก อ้าวออก โอ้ย โอ้เตะ เพิ่นบอกเฮ้อจับ เดี๋ยวไหม เดี๋ยวเรามันเย็นๆเดี๋ยวจะจัดเล่นแหมกามเนาะ ตอนนี้มันฮ้อนลำไปได้จะเป็นลม ตอนนี้เด็กๆก็เล่นเกมไป เล่นเกมนะคือเกม ผู้ใหญ่ก็ มาดูเต็นท์นี่ก่อนเนาะ เต็นท์นี่มีอะไรบ้าง โอ้อันนี้เต็นท์เด็กน้อย เต็นท์เด็กน้อยของใครเอ่ย
น้องเดียครับ
โอ้เต็นท์น้องเดียมันนอนได้วะตัวมันแนวขนาดยืนเลยยืนนี่ นี่บรรยากาศ ผู้ใหญ่ ยายอินนอนนี่กะ โอ้เต็นท์ยายอิน
เขาอันไอ้โลบเขาอันนี้กะ
อย่าอินอย่า เต็นอย่า
เดี๋ยวก่อน เหลือทราย โอ้ทรายเคยผ่านไปแล้ว
อันนี้เต็นหอยเต็นหอย ตีนควาก
นั่นหน้าไป ยาวยาวโอเค โอเค
โอ้ นี่ของบูมก็ โอเค นี่บรรยากาศ ตอน3 โมง อันนี้ของแม่เลี้ยงเอ พ่อเลี้ยงไก่ ขอดูทางในหน่อยกว้างก่อน
โอ้หมด มีหมอนหมอนมีหมดหมดมีหมอนหมอนมีหมด
เอาไปตากแดดไปตากแดด
โอ้โหอย่างนี้
จ้าจ้ามดมีตัวเดียวอะไร
หอบมันก็เหม็นหมด
ตากแดดเลย เอ๊ะ
อยู่ซื่อมานี่ นี่มานี่เนอะ
อันนี้กองลูกนี่นะ
แม่น
ตะเอียตะเอีย
เนี่ยบุมมานี่บุม
เนี่ยเอาเนี่ย
แค่นี้แหละ
มาไหนครับไอ้
มันก็เหมือนที่ ร้านนะกะ
ลงได้
นี่นะ
แต่ว่าต้องทำความสะอาดก่อนนะ
นี่ เด็กๆเล่นเกม ตรงปูหล่ออ่อนกันเล่นฟุตบอล กิจกรรมประจำปีนะ เอามาทำทุกปีเนาะนะสมเนาะ คือนี่อย่างเหรอ แจกของ ต้นห้องอ่ะ ซื้อข้าวสารได้เงินแล้วที่นี่มันมีละอ่อน นักเรียน กี่คนนะสมอ่อนนักเรียนประมาณกี่คน
ประมาณ30
30ที่มันนอนอยู่นี่นะ ที่บ้านไก่เนาะ ปีหน้าก็ จะขอ จะแม่แหมพอจะ สมทบทุนก็มาเลยอันนี้เรากินซ่ากัน นี่ ซ่านี่เลย นี่เลย นี่เลย นี่แหละไม่เจ้ามินี่หลักฐานมินี่อยู่ อ๋อเล่นปิงโกครับ
5 4ทำไมไม่มา
เลข5เนี่ยอ่านบอกออกเด้อ
เบอร์6
โอเค บรรยากาศตอนเย็นๆจ้า โอ้ยมีข้าวหลามตัวเดี๋ยว เนาะบอลให้ดูแล้วลูกมา2 3 4 5 5ทีผมไม่ดูแล้ว
ไม่ตะกี้มันโดนหัวใหม่มา
เอาใหม่แล้วเอา1 2 3 4 5 6 7 7พอ
มันก็
ต้องเทได้ตั้ง189ที
แต่ทุกทีแกโยน
แต่วันนี้เรามี นี่ครับ กองไฟ แล้วก็เด็กๆเด็กๆอย่าวิ่ง ลงมาใกล้กองไฟเนอะ วันนี้มี กิจกรรมตอนกลางคืนหรือเปล่า นี่ไง กิจกรรมตอนกลางคืนของเรา เผาข้าวหลาม แล้วก็มีเนี่ย อะไรไม่รู้ครับ โอเค นี่ รอบๆบริเวณ ก็จะมีหมู่เฮา พรุ่งนี้ก็จะมีโรงทาน ตอนมีโรงทานเราคงต้องตื่นแล้วเราจะนอนกันตรงนี้กางเต็นท์กันแล้ว ที่ นี่ก็จะนอนบนนี้ โรงเรียน ใช่ไหม น้องเดีย หลังจากนั้นเราก็จะตื่นแต่เช้าแล้วเราก็จะกลับกันละ
ดูฟ้าเหมือนมาไปดูทะเลหมอกอะ
ทะเลหมอกดูทะเลหมอกเสร็จแล้วก็จะกลับกัน ดูก่อน
แล้วถ้าการหันก็วางไว้ตรงข้างเขานึกว่าอาหารแล้ว
จริง
เลือก
ก่อนตะกี้ป้อมมาได้ยินเลยไง
ได้นะเอาเป้กระเป๋าไปไหนเนี่ย
เอามาจองที่นอนก่อน บรรยากาศจ้า โอ้ยไม่เห็นหน้าพี่สีเลย บรรยากาศแต่ว่าไม่เห็นหน้าใครสักคน
มันมืด
แต่เผาข้าวหลามดู เย่เย่ ทุกคน
ปะ
ไปไกล
ไปนอนแล้ว
เดี๋ยวไปจองที่นอนก่อน
ถ่านมันหมดอ่ะ ถ่านมันหมดอ่ะ
แม่แล้ว โอ้ย หนาว ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก น่าจะเที่ยงคืนละ บางคนก็ยังเผาข้าวหลาม กันอยู่ <laughs> เนี่ย โอ้ยังมาดูดบุหรี่อยู่พี่จื่นจะตองแต่
พี่ปอยในทะเลนี่พี่ปอยได้แม่เอามาตัวถ้ามาแม่ปอยเอาบุหรี่ปอยแม่ปอย
<laughs>
มา เหมือนดังโลกนี้สดใส
ตอนนี้
ขึ้นทานตา
เวลาประมาณตี 1อะตอนนี้นะ
โอ้โหยังมาถึง
อ่ะมาถึงอะ
เออ
กี่โมงวะ
11 โมง
ประมาณ5 ทุ่มครับ ก็ยังมีฮ้องเพลงอยู่ ปุ่น ฮ้องเพลงอยู่ครับ ปุ่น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  อาหารปุ่นปุ่นปุ่น แล้วเฮาไหวเหรอครับ เฮายังไหวกันอยู่เหรอครับ
ก็ยังไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่เนาะ5 ทุ่ม
ไม่ผมครับน่าจะแม่น
โอเค5 ทุ่มไหวอยู่ครับ รอแป๊บหนึ่ง
สอง
รายงานสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ
สองอันนี้
ถ้าเป็นอะไรนึกถึงอะไรเพลงเนี้ย
เออให้มันไปนอนไปเตะมันเลยเว้ย ขอนอนได้เหรอ
ฮะ
รายการอะไร
นอนก่อนแฮะเนอะ
นอนด้วย
มานอนก็แห่นอน เมาเหล้าเถื่อน
ของดีแม่แจ่ม ของดีแม่แจ่ม
วันนี้ไม่แจ่มว่า
เมา
ชีวิตมาเลงเสียงเบงโลกทุ่ง ซิตี้ไลออน
มาซิตี้ไลออ
ดาวเต็มฟ้า
น
น้ำแข็งไม่มีมั้งเหรอ
สำหรับโต๊ะนี้ข้ามคืนนี้ยังมีหมูกระทะอยู่
เกินเราจะไปพอนะพี่มาผมเกินเราพวกเรา
ก็แล้วแต่กะ
แล้วพอเข้าห้องน้ำแหมมันได้ปล่อยเนี่ยมันเต้น
โอ้แอ้แล้วเช้ามาตื่นมาแอ้แล้วเข้าห้องน้ำ
ไฟสักคำกา
<coughs> เอามาเข้าห้องน้ำ
ไอ้นี้ไม่ดีไปเอาหมูก็ลูกเลยอะไร พักกับเมียเขาแกขาที่ไปเอวเลย
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
ตอนนี้ประมาณตี 3ครับ
รักษาการ
มีบริการนวดอยู่ครับ นวดโอ้ยไอโอ้ยไอเนี่ย ไอตัวนี้ มันมีหน่อยแน่มันมีหน่อยไหม
มาแล้ว โอ้ยขอบคุณครับโอ้ย
โอ้ตี 3แล้วให้ลาแล้วนะ
<laughs> หลับจ้า
ไฟก็บ่มีเอามีแต่ไฟเนี่ย
เปิดไฟ ขอมาดูดาวแล้วบ๊ายบาย
เจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าครับ
รักษาคุณครู
เฮ้ย
ปกปักรักษาคณะ
เช้าแล้วครับหนาว
ผู้บริหารตลอดเรื่อยมา
เช้าเช้า
ครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น ขันที่เราจะตามคือกับบรรดาครูใหญ่คุณครู
ฮะ
ที่เคยอยู่โรงเรียนบ้านแม่วากแต่ท่านได้หมวยมรณาไป ก็จะได้ตามหมายตามไปเพื่อเปิ้ลได้มีของกินของตานไปภายภาคหน้า
อร่อยครับ
โคตรครับ
ต้มกินแฮมลูกเยอะ
ที่โรงเรียนบ้านแม่วาก อันนี้จะเป็น ก่อนที่จะเริ่มศาสนพิธีในเช้านี้
เอ้ยน้ำมันดูหมาหนาวก็ว่าจะได้เนี่ย
เราจะได้เริ่ม
เจมส์ไอเจมส์ตื่นเลยไอเจมส์ ไอเจมส์มีสอดตื่นเลยเลย
หน่วยแม่ของเลย
ไป
ลืมถ่ายคลิปมาแล้วมันหน่วยนะ
ไปแล้ว
แม่ลืมถ่ายคลิปมา
เอ้ยตื่นกันเด้อกันเนี่ย เปียหมด เราไปไหนกัน
ไปดูทะเลหมอก
ไปเร็วไปชมหมอกกันเถอะ
ไปดูทะเลหมอก แต่โคตรหนาวเลย
โอ้ย
ต่างจังหวัดนะครับก็มาร่วมขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามาทำบุญด้วยกันที่โรงเรียนนะครับ
โอ้ เอา
ท่านเด็กเพื่อนท่านเด็กเนอร์
ห้ามเด็ดนะครับ มือนะครับ มือเฉยๆนะครับ เด็ก
ข้างนี่คืออย่างเอาเป็นไงกัน
โอ้ยสุกแล้ว
เอา ข้างนี่คืออย่างอ่ะ
ๆนี่ วงโลต่อเลย
สุดยอด
เฮ้ยสุกแล้วเนี่ยคุณ ไอ้การไหนอุ้มหน่อย
โอ้เยอะแยะ อันนี้ก็ซุกแล้วนะ
ใส่มัดครับอร่อยถูกใจอนามัย
เฮ้ยหันหน้ามาเด็กๆเด็กหันหน้ามา
ไปเอาไปเอาไป
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยออกไปนี่ รู้เรื่องเลยสักอย่างเลย
ไปไปเอาไปเดี๋ยว